สวัสดีครับ ผมอาจารย์เสกนะครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยมุมมองบูรณาการเกี่ยวกับเรื่องภูมิรัฐศาสตร์โลกหน่อยนะครับ เว้นว่างนะครับห่างจากเวเนซุเอลาไปพักหนึ่งนะฮะ ก็วันนี้มีข่าวนะอัปเดตกันสักนิดนะ ก็คือรัสเซียนะฮะส่งเครื่องบินนะ เครื่องบินทางการทหารสองลำเข้าไปนะลำหนึ่งเป็นเครื่องบินลำเลียงนะครับลำเลียง ผู้โดยสารนะครับก็คือทหารประมาณร้อยนายนะครับ อีกลำหนึ่งก็เป็นลำที่บรรทุกสัมภาระทางการทหารนะฮะประมาณทักสามสิบห้าตันใช่ไหมฮะเข้าไปในเวเนซุเอลานะครับ ก็ เวเนซุเอลาก็ทราบมันอยู่นะครับว่าสหรัฐนะครับก็ สนับสนุนนะครับผู้นำนะที่ประกาศตนขึ้นเป็นประธานาธิบดีนะครับนายฮวนกุยโดนะครับส่วนรัสเซียนะฮะก็สนับสนุนนะมานายมาดูโรนะครับนะประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ ทางแหล่งข่าวทางการทูตนะบอกว่ารัสเซียนะกองทัพรัสเซียนะครับได้ส่งนะ คนนะครับเข้าไป ในคารากัสนะครับในเวเนซุเอลานะฮะเพราะว่าเป็นข้อตกลงนะครับเป็นสัญญากันนะครับก็มีการเข้าไปให้คำปรึกษานะครับ อะไรทำนองนี้นะครับนะแต่ว่าทางกระทรวงกลาโหมของรัสเซียไม่ยืนยันนะครับแต่นี้เป็นแหล่งข่าวทางการทูตนะของเวเนซุเอลาในกรุงคารากัสเล่ามานะครับส่วนนายฮวนกุยโดนะครับก็อ้างนะครับว่า ขณะนี้นะ เรียกว่า แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ สมาชิกทหารเนี่ยนะครับ ถูกทำให้เชื่อว่านะครับสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงนะครับในเวเนซุเอลานะพูดง่ายเข้าเข้าฝั่งตนน่ะนะ แต่จริงเท็จประการไรไม่ไม่รับทราบนะครับไม่รู้จริงกันนะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างอ้างแต่ว่ารู้ว่าเครื่องบินรัสเซียเนี่ยนะสองลำเข้าไป นะในเวเนซุเอลา เข้าไปทำไมครับก็เข้าไปแสดงตนนั่นเองนะครับว่าหนุนนะครับ เข้าไป เพื่อให้เห็นนะครับส่วนทางด้านประธานาธิบดีมาดูโรนะครับนะก็บอกว่า อเมริกานะครับนะเหมือนกับ เรียกนะจักรวรรดิ อเมริกานะนะครับลัทธิจักรวรรดินะครับต้องการจะ สังหารเขานะครับ แต่เขารอดมาได้นะตามที่เห็นอยู่ก็เพราะว่ามีการ์ดนะคุ้มครองส่วนประธานาธิบดีทรัมป์นะครับก็เชิญชวนนะครับ บรรดาทูตนะครับ จากหลายที่เลยนะไปประชุมที่รีสอร์ทส่วนตัวที่ฟลอริดานะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มี โดมินิกันนะครับแล้วก็มีบาฮามัสอะไรนะผมจำไม่ได้นะก็ไปคุยกันนะครับเรื่องเวเนซุเอลาเนี่ยแหละครับ นะก็ เป็นข่าวออกมานะครับ ก็แน่นอนฮะ การที่รัสเซียส่งนะเครื่องบินนะครับทางการทหารเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็แน่นอนฮะมันก็แสดงตัวตนนะครับนะชัดเจนนะครับ ส่วนอีกช่องข่าวหนึ่งเนี่ยนะครับก็โจมตีเลยครับโจมตีรัสเซียเลยนะครับว่าการที่รัสเซียเนี่ยนะส่ง เครื่องบินนะครับทางการทหารสองลำไปจอดในเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับมีเป้าประสงค์อย่างไรกันแน่นะครับ นะ จะปกป้องนายมาดูโรไปถึงไหนนะครับอันนี้เป็นอีกช่องหนึ่งนะฮะ ความคิดเห็นก็จะต่างกับอีกช่องหนึ่งนะสื่อนะฮะขนาดการเมืองโลกก็มีการเชียร์กันเหมือนกันนะก็เหมือนกับการเมืองบ้านเรานะครับไปดูช่องหนึ่งก็เชียร์นะครับฝั่งหนึ่งไปดูอีกช่องหนึ่งก็เชียร์ฝั่งหนึ่งการเมืองโลกก็เหมือนกันนะครับบางช่องก็เชียร์สหรัฐนะครับบางช่องก็เชียร์รัสเซียนะครับ ก็นายจอห์นโบตันนะครับที่ปรึกษาสภาความมั่นคงนะครับของสหรัฐนะก็กล่าวตำหนินะครับว่าสหรัฐเนี่ยส่งอาหารและยาไปช่วยประชาชนชาวเวเนซุเอลาแต่ รัสเซียเนี่ยส่งอะไรไปฮะส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์นะ แล้วก็พวก กำลังพิเศษอะกองกำลังพิเศษเพื่อจะไปปกป้อง เผด็จการนะครับนะก็โจมตีไปนะครับนายจอห์นโบตันนะครับก็รู้ว่าคนละขั้วกันอยู่นะครับก็กล่าวหาว่านายปูตินเนี่ยไปสนับสนุนนะครับ นายมาดูโรนะก็ไปสนับสนุนเผด็จการนะครับ ส่งทหารเข้ามานะก็เรียกว่าติกันนะติเตียนกันนะเรียกว่าเดี๋ยวนี้ก็ใช้ช่องนะสื่อนะติเตียน เขาก็สัมภาษณ์นะครับทาง อดีตนะครับหน่วยพิเศษนะของสหรัฐเนี่ยนะครับว่าการกระทำแบบนี้นะของ รัสเซียนะครับเนี่ยสื่อความหมายอย่างไรนะครับเขาบอกว่าก็จริงๆรัสเซียกับสหรัฐมันก็มีเจอกันทุกสมรภูมิอยู่แล้วแหละนะทั่วโลกนะครับ แต่ว่ารัสเซียมาคราวนี้ก็เป็นการยั่วยุนะ แต่ว่าเอ่อ มันก็เหมือนกับว่า ส่งมาร้อยนายเองอะนะก็ไม่ได้ทำอะไรได้ไม่ได้หรอกนะเขาบอกอย่างนี้นะเขาบอกโหทหารเขานี่ไปอยู่ในป่าเลยเยอะกว่าอีกนะ ก็บอกว่า จริงๆแล้วก็คือส่งมาแบบเหมือนกับ กวนนะ <laughs> นะ อันนี้ก็คืออีกช่องหนึ่งนะครับนะที่เชียร์ทางฝั่งสหรัฐนะครับก็ตำหนิทางรัสเซียนะครับว่าแหมมัน มันชักจะมากเกินไปเปล่านะ <laughs> ประมาณนี้นะ นะก็ เขาก็พูดถึงว่ากองกำลังพิเศษของสหรัฐนะที่อยู่ในบราซิลอยู่ในโคลอมเบียเนี่ยนะเขาก็ดูอยู่เหมือนกันนะก็สนับสนุนนายฮวนกุยโดนะครับ เพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงนะ ก็ อาจจะเข้าไปนะ ทางด้านจิตวิทยาอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องบินสองลำนะครับนะลำแรกก็เป็นเครื่องบิน อิล หกสิบสอง เอ็ม นะนี่เป็นเครื่องบินโดยสารคงจะขนทหารขึ้นไปอีกลำหนึ่งก็เป็น เอ เอ็น หนึ่งสองสี่ นะนี่พวกขนสัมภาระนะอุปกรณ์ทางการทหารนะครับ Equipment หนักประมาณ สามสิบห้า ตันนะครับเข้าไปในเวเนซุเอลานะครับก็เป็นการประกาศจุดยืนของรัสเซีย แต่ว่าทางกลาโหมรัสเซียไม่ได้ยืนยันนะครับอันนี้เป็นแหล่งข่าวทางการทูตนะของ เวเนซุเอลาในกรุงคารากัสนะครับก็บอกว่าการส่งเข้าไปเนี่ยนะครับก็จริงๆไม่ใช่เพิ่งเข้าไปนะครับ แหล่งข่าวหลายแหล่งพยายามจะบอกโหรัสเซียนี่แบบมาโชว์ power เหลือเกินจริงๆรัสเซียกับเวเนซุเอลานะผู้สื่อข่าวบอกเขามีความสัมพันธ์กันมาหลายปีแล้วนะ ก็เรียกว่ารัสเซียหนุน มาดูโรหลายปีแล้วล่ะนะครับไม่ได้เพิ่งเข้าไปนะแล้วปีปลายปีแล้วก็ส่งเครื่องบินไอ้ ทิ้งระเบิดอ่ะนะครับจำได้ตูหกสิบหรือเปล่านะ ก็เข้าไปเขาก็แสดงความสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะแม้แต่การออกข่าวก็เหมือนกันนะครับว่าเขานะสนับสนุนนายมาดูโรนะครับแล้วก็ ไม่ให้เข้าไปแทรกแซงกิจการภายในนะครับก็กลับมาอีกช่องข่าวหนึ่งนะครับซึ่งสนับสนุนทางสหรัฐนะครับ ก็กล่าวตำหนิรัสเซียเหมือนกันนะแต่คราวนี้เป็นนาย ไมค์ปอมปิโอนะเขานายไมค์ปอมปิโอก็บอกว่าแหมการที่รัสเซียทำแบบนี้เนี่ย นะ ก็เรียกว่า ไม่สมควรนะอันนี้เป็นคำพูดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐนะครับนายไมค์ปอมปิโอนะฮะ เขาก็บอกว่าการเข้าไปแบบนี้เนี่ยนะมันเป็นการไม่สมควรนะครับเพราะว่ามันมีตั้งหกสิบชาติที่เขาสนับสนุนสหรัฐ นะครับ อย่างรัสเซียเนี่ยนะเข้าไปสกัดไปขวางนะครับก็ติดตามดูนะครับนั้นอันนี้ก็เป็นมุมมองนะเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ในเวเนซุเอลาก็คือโชว์ power กันอยู่แหละนะครับแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกครับนะส่งเข้าไป ก็เหมือนกับการที่สหรัฐมายั่วยุอ่ะส่งเครื่องบินนะไอ เอ่อ บี ห้าสิบสองอ่ะนะก็บินเข้ามานะครับ นะก็มายั่วยุไปกันมานะครับใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะสนใจก็สมัครกดติดตามนะครับขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับติดตามสถานการณ์กันต่อนะครับ ก็เป็น ข่าวนะสลับขาหลอกยั่วยุกันไปวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ